ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองประกาศขับเคลื่อนวาระอ่างทองเมืองสะอาด มอบนโยบายอปท.สร้างความตระหนักการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางค่ะ นายชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ และมอบนโยบายการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะ และการขับเคลื่อนวาระอ่างทองเมืองสะอาด โดยมีนายสมศักดิ์ปริศนานันทกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายทัศนัยสุธาพจน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ปลัดจังหวัดอ่างทอง ท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง นายอำเภอผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ที่อาคารโดมสำนึกรักบ้านเกิดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า จังหวัดอ่างทองตระหนักถึงผลกระทบจากปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้น จึงได้ประกาศวาระสำคัญในการขับเคลื่อนจังหวัดสู่การเป็นเมืองสะอาด ผ่านความร่วมมือของทุกภาคส่วน ภายใต้เป้าหมายร่วมกัน คือสร้างความตื่นตัวและการมีส่วนร่วมของประชาชนและครัวเรือน ในการดูแลสิ่งแวดล้อมจากปัญหาขยะ บูรณาการทุกภาคส่วนในการจัดการขยะและรักษาความสะอาดในทุกพื้นที่ ปลูกจิตสำนึกจิตสาธารณะในการรักษาความสะอาดบ้านเรือนชุมชนและพื้นที่สาธารณะ รวมถึงให้ความรู้ด้านการจัดการขยะจากต้นทาง การคัดแยกขยะและกำจัดขยะอย่างถูกวิธี โดยเริ่มจากครัวเรือนสู่ชุมชน และต่อยอดสู่ระบบจัดการของจังหวัด พร้อมขอให้ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้ร่วมกันประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ ร่วมกันจัดการขยะจากต้นทาง และรักษาความสะอาดพื้นที่ชุมชน เพื่อสร้างเมืองอ่างทองให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ